กิ้งกุงเอาล่ะส่วนนี้ก็อยู่ในเกม slam dunk กับช่อง Lentaegame นะครับผมวันนี้ก็จะมีไฮไลท์เกี่ยวกับการที่พี่เนี่ยไปกด rank เว้ยแล้วก็ไม่มีเซนเตอร์เพื่อนที่กดยอมแพ้แต่ว่าเราไม่กดเราไปดูเลยกันดีกว่าว่าเกมนี้มันจะดูเดือดแค่ไหนไปลุยกันเลย
嘘。
ยอมอีกแล้ว เอาเดี๋ยวเซตบอลให้อึ๊บ อยากเห็นคนไทยรักกันยกเว้นเธอกับเขาอื ทำไมยอมแพ้กันอีกแล้วอ่ะ แล้วกดกันมาทำไมอ่ะเรียกคณะกาตะมากดยอมแพ้แน่เลยว่ะ
何？
ผมจ่ายให้ ผมจ่ายให้ อืม ดัง ถือว่าผมฝึกตบเซนโดแล้วกัน พี่บอสที่ผมรู้จักเขาจะสู้จนถึงวินาทีสุดท้ายถูกต้อง <laughs> แต่ทีมพี่ไม่สู้แล้วดิ
ナイスプレーだ。
ไม่เอาแล้วเนี่ยดูดิ โดนตบกันไม่พักเลย
勝負はこうでなくちゃいかん。
นี่ไงเซนโดเหรอจ๊ะอันติเซนโดก็มาดี แหกไปอีกลูกนึงโหพี่ทำให้เองก็ได้ว่ะเดี๋ยวพี่ก็จะโดน report ว่า ไม่ยอมจ่ายเห็นไหมกูจะบ้าตายเกมอะไรก็ไม่รู้ เซนเตอร์แท้ก็ไม่ให้มาปวดหัววะ ล้มอีกแตก ตบสองสวยว่ะ มันยังไหวอยู่นะถ้าตบโดนอ่ะ ให้ลิงมันทำเยอะๆหน่อย jump block สวย
容赦するなよ。
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ดีแล้วดีแล้วรอด ulti สวยมาก ฮึบสวยมาก
災難をなめんな。どうだ、また決めたぜ。
แป๊บนึงนะทุกคนเดี๋ยวค่อยอ่านนะใจเย็นนะ
しつこい。
เฮ้ยมันเริ่มได้ว่ะมันเริ่มจับจังหวะได้ว่ะ ฮึบ ตามมาแล้วตามมาแล้ว พี่บอสเป็นคนที่ พูดเป็นผู้สนับสนุนทีมตรงข้ามไม่จริงไม่จริงพี่ทำเต็มที่ตลอด เฮ้ย โอเคไม่ลงสวยงาม อืมสวยงามว่ะ
恐ろしいやつ。
อะไรของมึงอ่ะ เฮ้ยหล่อเกินลูกนี้อืมสู้ๆเฮ้ยพี่อาจจะไม่แพ้ว่ะเกมนี้ทำเต็มที่แค่เราทำเต็มที่เราก็จะไม่แพ้ทุกคน โดนแน่ไอเซนโด เออมาดิ ให้มันผ่านฮาเซไปดิ
勝負してやるよ。
เออพี่ทำเต็มที่แล้วนะ
もっと褒めて。
พี่สู้ขาดใจแล้วทุกคนแต่มันอาจจะไม่ชนะแต่พี่เนี่ยก็ทำเต็มที่สุดๆแล้ว ใจเย็น
加減はいらんぞ。
เออสวยมากรอดสวย
俺を信じろ。
ผมมีไม้ตายอยู่ ผมมีไม้ตายอยู่อันนึง ผมตบมันได้อยู่นะผมว่าผมน่าจะชนะว่ะเกมนี้ไม่ใช่ชนะเสมอเสมอ steal ไม่ติดเลยว่ะ เอ้าเขาหล่อนอะไรกันน่ะ สวยว่ะ เฮ้ยโอ้โหทำไมเขาไม่ส่งให้ผมวะ <laughs> โอ้โหแล้วจำบล็อกแพ้อยู่แล้วนางาตะเป็นซีปลอม ฮึบสู้ๆโอเคไม่เป็นไร
勝負はこうでなくちゃいかん。
อือ จริงๆผมใช้ชุดสายฟ้าฟาดได้อยู่นะใช่ไหมเมื่อกี้ฮึบจำบล็อก ไม่ได้ ฮึบจำบล็อกสวย ผมจ่ายให้ลิงเล่นดีกว่านะเพราะว่าผมรู้สึกว่าลิงเขาเล่นได้อยู่นะกับ jump block แบบนี้แต่ต้องส่งไกลๆหน่อยมันยากนิดนึง อย่าลงเออสวย
俺の勝ちだ。
ได้ไหมไม่ได้หรอ ลิงตบสวยโอ้โหยังลงอีก ผมล้มผมล้มขอโทษ ฮึบได้ไหมไม่ได้ส่งกลับหนึ่งสองสามฮึบฮึบเหยียบเส้นอยู่ลงไหมสวย แค่ทีมผมกดยอมแพ้ไปเยอะมากเลยถ้าไม่ยอมแพ้นะ สู้ไหวแล้วใช่ไหม โอ้โหสองเดาใจผิด ผมมีอันติสองครั้งเลยว่ะเดี๋ยวผมตบไม่ได้สักครั้งเลยว่ะ ผมจะให้ลิงอันติฮึบสวยว่ะอย่าโดน
容赦するなよ。
โอ้ยแพ้เลย อืม อืม ผมไม่ไหวแล้วว่ะ เฮ้ยสวยมากโอ้โหเสมอได้อีกผมผมเอาไหมทุกคนผมเอาไหมผมเอาเรื่องจัดๆไหม ผมเอาเกินอ่ะผมเอาเกินเกมเนี้ย แล้วผมมีอันติอีกสองครั้งนะใครทำเป็นเล่นไปผมตบร้องไห้หมดแหละ เออทำเป็นเล่นไป ผมตบร้องไห้หมดแหละลิง หนึ่งสองทำบล็อกฮึบ โอ้โหแตกลิงอย่าแบบนี้เล่นง่ายเกิน แบบนี้ง่ายเกินแบบนี้ง่ายเกินไม่เอาไม่เอา อืมสวยว่ะ โอ้โห
もっと褒めてくれ。
ผมไม่ไหวแล้วนะ <laughs> มันไม่มีเซนเตอร์แท้อะทำไมเกมมันให้ผมทำทรมานขนาดนี้ ลิง เออ เอาอะ เออเป็นไงอะจังหวะบล็อกไม่ธรรมดาอยู่แล้ว โคตรเอาอยู่แล้ว โอ้โห สวย ว่าจะว่าไม่ลง โอ้โหแตกแบบนี้แตกแน่ๆอืม สายหน่อย ว้าวโอ้โหโดนบล็อก ทำไมเขาไม่จ่ายให้ลิงวะ แอบดูอย่างห่างอย่างห่วงไม่ไหวแล้วว่ะพี่ไม่ไหวแล้วเนี่ยเหนื่อยจัดเลยอ่ะ
勝負はこうでなくちゃいかん。
ขอร้องโอ้โหไม่ได้แพ้แล้วแหละไม่ไหวจริงว่ะคือสุดๆแล้วว่ะพี่ก็ ทำดีที่สุดแล้วว่ะ ทำดีสุดๆแล้วเนี่ยจริง
勝負してやるよ。
เออมาดิรู้จักฮาเซหรือเปล่าไอ้หนู มาดิรู้จักฮาเซหรือเปล่าไม่ไหวแล้วไม่ไหวจริง ไม่ไหวจริงใครก็ได้เอาไปเล่นทีไม่ไหวจริง ลิงจำบล็อกฮึบสวยมาก ไม่ไหวจริงว่ะ เฮ้ยสองตบหน่อยสวยผมเก็บให้เออผมพร้อมผมพร้อมเอาไปลิงฮึบ ไม่เป็นไรอีกทีหนึ่งลิงฮึบไม่เป็นไรอ๋อจะถ่วงเหรอ ผมไม่ไหวจริง ระวังระวัง ฮึบได้ไหม เออจุนอย่านะ เฮ้ยพี่เอาอันนี้ไปลงไฮไลท์ดีกว่าว่ะ พี่แบบอืพี่แบบ มันเป็นเกมที่น่าจะดูแล้วสนุกสุขสันต์เออไม่ถึงสวยว่ะ ลิง ดังโชว์ อือ
決めたぜ。
โคตรเอาอ่ะบอกเลยฮาเซตัวนี้โคตรเอา เอาปะล่ะฮาเซตัวนี้เอาปะล่ะ มาแล้วไปอุ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นจี จีจีได้คลิปแล้วดีใจด้วยได้คลิปแล้ว <laughs> โคตรเหนื่อยเลยเฮีย มันกดยอมแพ้กันเก่งมากเลยอ่ะทีมเราอ่ะเอะอะกดยอมแพ้เอะอะกดยอมแพ้เป็นอะไรกันครับเนี่ยเป็นอะไรกันครับยอมแพ้กันง่ายเกินสุดยอดเลยครับพี่ <laughs> โอ้ผมเหนื่อยมากเลยวะ แล้วอีกทีมหนึ่งนี่คือแบบโคตรเก่งนะเขาไม่ใช่เล่นกากเลยนะเล่นเก่งมาก อืมผมไม่ไหวเลยอะโอ้โหแล้วเขากดยอมแพ้กันรัวๆคือเข้าใจนะว่าไม่ใช่ฮานากาตะแท้เพราะ rebound ได้แค่ลูกเดียวอะ